ครับมาดูมาท็อปตกปลา บึกตัวละ100นะครับ วันนี้เล่นกัน3คน
วันนี้หวานหน่อยนะครับ
ตัวนี้ถ้าได้ตัวได้
ปกติหวานอยู่แล้ววันนี้หวานเจี๊ยบ
200เพราะเล่นกัน2-3 คน ถ้าหลุดขาดก็ไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นปลาบึกไหม ตัวละ100เอง เอาทุนใครครับเก็บด้วยครับ
ไม่ลังก็ไม่ไป
ทุนผมเอง เก็บเปล่า ไม่ต้องนะ ถือกล้องอยู่เก็บไม่ได้นะ
ผมเก็บให้
คันตัวเดิมครับกอเล่มครับ ยาว56 PE 37ครับอีกชั้นคันนุ่มๆครับมาดู มาแล้วครับ ครึ่งบ่อแล้ว
ครับผม อย่าเร่งพี่เดี๋ยวขาด
ขวาแล้วจะเข้าเรือแล้วจะเข้าตรงเรือแล้วเข้าตรงบ้านแล้ว วันนี้ใส่เสื้อสวยนะครับเนี่ย
เพื่อไอคลิปครับพี่
เสื้อใครนะ
ไอคลิปผม
ไอคิ Fishing นะครับ ทีมงานน้ำกระเจียวเอ้ยน้ำกระจายเหรอ
น้ำกระจาย
น้ำกระจายครับ
น้ำกระเจี๊ยวกระจาย
<laughs> ฮะใกล้ละ ให้มันเข้าอันนั้นนะ งานงอกเลยนะ ดังไว้ดังไว้ไม่เข้าแล้ว ดังไว้ดังไว้มาแล้วครับ แล้วใครตักปลา มาแล้วครับ เป็นปลาบึกนะครับ เห็นตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แล้วใครจะถ่ายอ่ะ หมดหลอด ครับนาตุนโดน ปลาแล้วนะครับ เล่นกันตัวเท่าไหร่
ตัวละ100ครับ
ตัวละ100นะครับ ได้มันกี่คน
3 คนครับ
เฮ้ยทำไมมาเครื่องเดียว
ตัวนี้ถ้าเป็นบึกได้กี่บาท
เกี่ยวหาง
200 บาทครับ
200 ครับมาดูครับมาดูปลานาตูนว่าจะเป็นปลาบึกหรือสวายนะครับ ถ้าเป็นบึกก็จะได้200นะครับเดี๋ยวมาดูวันนี้เขาเล่นกันสนุกสนุกนะครับผม ดูเป็นเกมกีฬาครับ
<laughs> สภาพนี้ไม่ใช่สบายใหญ่แล้ว
หาเงิน
ไอพี่
ซื้อเหยื่อตกปลาต่อนะครับ
ปล่อยตามเลยนะ
วัดสวนเลยครับวัดสวนเลย
พี่อย่าวัดส่วนนะ
วัดสวนพี่ไม่เสียตังค์ครับ
ปล่อยให้ผมลากอย่างเดียวพอ เดี๋ยวสายมันสีกันขาด โอ้ยตบเด็กเว้ย โอ้ยตบเด็กเว้ย
ใช่ว่า
อ้าว
200พอมั้ง
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วเดี๋ยวดู ว่ากูไม่ได้หลอก
200พอมั้งนะตูน
นี่ดูหางดิดูหางดิ
ไม่ใช่หรอก ตบเด็กมันต้องไปกว่านี้ โอ้โห ตัวกระจ้อย แต่ตัวนี้เป็นบึกนะครับถ้าไม่หลุดไม่ขาดซะก่อนนะตูนก็จะได้200นะครับเดี๋ยวมา ดูตัวนะครับ
เฮ้ยพี่มาตู้ข้างหน้าเว้ย เนี่ย โอ้น่าถ่ายรูปอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่เอาขึ้นหน่อยดิพี่ ไอ้ตบเด็กเว้ย
ไปไปไป
ตบหัวเข้าบ้าน
ระวังลื่นระวังลื่น มาแล้วครับปลามาแล้วฮะ มาดูนะครับว่า ตัวใหญ่แค่ไหน ตัวนี้มีค่า200นะครับถ้าขาดก็ถือว่า เสียไม่ได้ตังค์ครับ
เฮ้ย
ไม่ได้เหยื่อไม่ได้ตังค่าเหยื่อนะถ้าขาดไปมาแล้วครับ สายกี่ปอนด์นะตูน
ฮะ
สายกี่ปอนด์
สายอะไรครับ
สายกี่ปอนด์
สาย50 ปอนด์ครับไทลีน
สบายสบายครับไทลีนครับอ้าวยกปลาครับ1 2เอ๊เป็นปลาบึกนะครับนาตูนได้200ครับนะท็อปโดนตัวที่2ครับที่เล่นกัน
ไอ้ได้อยู่ได้อยู่
ตัวละ100นะครับ
ตัวที่สามแล้วพี่
ตัวที่3ครับ
ตัวที่สามแล้ว
ตัวที่3นะฮะ แต่ตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน
ติดลบอยู่ครับ
คัน กอเลมเหรอ
โอเล่มครับพี่
กอเลมครับ ทอมาน่า
สายตัวนะครับ
G-Max ทอมาน่ากอเลมครับ PE 37
ไปเดินหน่อยพี่ไหนๆก็เดินแล้วครับ
ความยาว 5.6 ฟุตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ใส่เสื้อสวยอีกแล้วครับ ไอคลิปฟิชชิ่งนะครับ ทีมงานน้ำกระจายเดี๋ยวมาดูกันครับ ตบเด็กหรือเปล่ามาเนี่ยมาท้ายบ่อเนี่ย ลงสวยลงสวย
ไหวพี่
สวายไม่ได้ตังค์นะ มันต้องบึกสิครับลงอย่างนี้
ตังเลยตังเลยหวานได้ลืม
ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับมีเดิมพันครับ ปลาหลุดปลาขาดนี้ไม่ได้เลยนะครับเสียโอกาส ต้องเดินตามป่ะปลาออกซ้ายแล้ว หรือไม่ต้องรันเวย์ว่างซ้าย มีของน้าเขาคนหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาใกล้แล้ว เช็คเบรก ออกอย่างเดียว เพิ่มเบรกหน่อยไหม
พี่
เพิ่มไม่ได้เดี๋ยวขาดนะ
ไม่เอาเลยครับ
ยังออกอยู่เลย ผมว่ามันกลับขวาน่ะ <laughs> มันดื้อครับที่นี่ ปลาที่นี่ดื้อครับวิ่งไปวิ่งมา มาแล้วครับ ใกล้แล้ว ถ้าตอนมาก็มาดื้อๆนะมาง่ายๆนี่ตอนวิ่งออกก็วิ่งไม่คิดชีวิตเลย นานๆหน่อยเป็นไงตัวนี้เหนื่อยไหมเมื่อยไหม
เหนื่อยครับพี่ สวยสามจะล้าหน่อยครับ
<laughs> เขาโดนมาเยอะนะ โอ้บึกนะครับเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เข้าสวิงแล้วครับ1 2 3
โอ้โหตัวแค่นี้
ตัวแค่นี้แต่แรงดี
เหนื่อยครับ
โอเคครับ
กดดันทรง
โดนเลยแล้วครับตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวที่สี่ครับพี่
ตัวที่สี่ ปลาตัวละ100ครับตัวที่สี่ก็400ครับ ถ้าเป็นบึกนะ เล่นกันขำๆนะครับสนุกสนุกวันหยุดพักผ่อนครับ มาดูกันนะฮะว่า ปลาบึกหรือจะเป็นสวายที่ลากแบบนี้
สบาย
ถ้าบึกได้ 100 บาท
ไม่ได้ตกมาตีไม่เป็นแล้วตอนนี้
ตามปลาไปครับปลาไปซ้ายครับ โดนคัน เดี๋ยวสวิงแป๊บนึง ตามไปเลยครับตามไปเลย ลอดไปเลยนะครับลอดไปเลย
มาตรงนี้นะ
มาอีกแล้วครับ ปลาลากมาซ้ายอีกแล้วครับ วันนี้กินดีจริงๆนะครับ ใช้ นะครับใช้หัวเชื้ออะไรครับปลาถึงกินดีขนาดนี้
อ๋อน้ำกระจายครับผม
น้ำกระจายนะครับ
จะเลิกใช้ครับหลังไม่ค่อยดี
กินยับเหรอครับหรือยังไง
กินยับกินยับ
นึกว่าตีเหยื่อยับ มาใกล้แล้วครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ใกล้แล้วปลา วันนี้เล่นลอกอะไรครับเนี่ยวันนี้
นี่300ครับ 300L โพไซดอน
300L โพไซดอนนะฮะ เบรกดีไหม
เด็กใช้ได้ครับพี่
ใช้ไปซื้อเบียร์ไปไหม
ไม่ไปครับไม่มีตังค์
ครับแสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> ขำๆกันนะครับ มาใกล้แล้ว ใกล้หลายรอบแล้ว มาเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปปลาที่นี่แรงดีฮะ
ยอดครับ
เหงื่อเริ่มออกแล้วครับเหงื่อเริ่มแตกครับ ดูครับ
ออกแต่ตัวเมื่อกี้แล้วครับ
เหงื่อเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับ กินติดๆกันเลยนะครับ หัวเชื้อน้ำกระจายครับ พอเข้ามาแล้วก็ออกไปอีก ถ้าปลาไม่ยอมคนก็ยอมครับ ดูเหงื่อครับดูครับเต็มหน้าเลยครับดูครับ
ต้องยอมต้องยอม
โหเหนื่อยมากครับ ตัวนี้แรงดีนะฮะ ยังไม่เข้ามาเลยครับ ถือสวิงรอจนเมื่อยครับเนี่ยยังไม่ได้ตักเลยเนี่ย มาดูฮะ อยากตักแล้วครับ เน้นเอาตัวนะฮะ แรงดีว่ะ มาแล้วออกไปอีกมาแล้วออกไปอีกอะ ถ้ากินอย่างนี้สัก3 ตัวติดนี่เป็นไง
เป็นลมครับพี่
<laughs> ลมครับเป็นลมครับ
ไม่ต้องพูดถึง
น้ำกระจายเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ดูเหงื่อครับ
แต่ว่าแต่หน้าพี่ตูดแฉะมาแล้ว
<laughs> มาแล้ว มาใกล้แล้วนะ แล้วโอ้ยไซส์กำลังสนุกนะครับไซส์นี้ ปลารับแขกของที่นี่ครับ ตัวยัง นิดนึงอีกนิดนึง มันหันหัวออกถ้ามันหันหัวเข้าสวิง จะดีมาก นี่ไงเข้ามาแล้ว หนึ่งสอง จิบจิบเข้าไป นี่ครับ ปลาบึกครับตัวนี้ โอเคครับ
เอาละครับ มาดูวิชานะครับ <laughs> บึกตัวแรกครับ จะใช่หรือเปล่า นี่ครับ ลากจากหัวบ่อมากลางบ่อนะครับกำลังจะไปท้ายบ่อ ใช่ไหมครับพี่
น่าจะใช่ครับ ใช่บึกนะ
ครับ <laughs> คันเดฟซีลอก G-Max นะครับ เห็นอะไรนะพี่
เป็นแม็กซิม่าครับ50 ปอนด์
แม็กซิม่า50นะครับ โอ้โห ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ออกไปนะ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้อันนี้ร้อนมากครับ
ทางมะพร้าว โอ้
ไปครับตามไปดูกัน
แล้วบอกจบเด็ดทางมะพร้าวว่ะ
ทางโน้นเยอะท้ายบ่อ
ยัดไปเรียกว่า
เรามาดูนะครับว่าจะได้เหล้าหรือเปล่าใจเย็นลูกพี่
ได้เล่าสู่กันฟังครับ
60 บาซูก้ายังระเบิดมาแล้วนะครับ <laughs> ใจเย็นครับพี่ นี่ก็ตูนน้อยนะครับ ตูนน้อยร้อยลีลาเยอะแต่ลีลา
เบามากเลย มาแล้ว
ดูคันลงครับ คันค่อนข้างจะแข็งนะครับเบียดเท่าไหร่นะพี่
48ครับ
48ครับ
20
โอ้สวายน้อยแน่ๆอย่างนี้คันไม่ลงเลย
มาละ อยู่กลางบ่อ
ลูกกบ
เรามาดูไซปลานะครับ ข้างในก็มีคนอยู่นะครับตอนนี้ป่าเยอะไม่หยุดเลยครับข้างใน
คนไม่ได้เล่นไม่ได้ลงทะเบียน
เวลาได้จะเอาอ่ะ เวลาเสียออกผมไม่ได้เล่น หน่อยวะเด็กหน่อยวะ
อากาศวันนี้สุดยอดมากนะครับค่อนข้างจะร้อนครับ ตัวแรกดูเก้งๆกังยังไงไม่รู้เลยพี่
ใช่ครับ โดนตัวแรกครับ
ขออนุญาตวางกล้องนะครับ
เพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ไว้ให้ครับ หัวชนหัวชน ใส่เอฟเฟกต์ให้ ผมได้ช่างมั้ง ไม่ได้ช่างหรอก30เสียงเอฟเฟกต์หน่อย พี่เล่นไล่ฝูงผมแตกหมดเลยอ่ะ ใส่ทุ่นมั่งดีกว่า อุตส่าห์ใส่ sound effect ให้
กดถ่ายหรือเปล่า
หายพี่หาย
กดปิดเลย